ยอมให้เสียจับหน่อยนะ
จับการจับแล้วก็มียกเว้นสิ่งไหนนะที่ไม่จำเป็นแล้วคุณก็อย่ามาจับ
โอ้ ไม่จับแล้วอ่ะจูบนิดนึง
จูบการจูบนี่ก็สำคัญ
อะไรวะเนี่ย
เวลาคุณจะจูบฉัน
จูบก็ไม่ได้ทำไงอ่ะ
แล้วห้ามเอามือมาจับ
งั้นไม่จูบก็ได้กอดนะ
กอดการกอดนี่ก็จำกัด แล้วคุณห้ามปลดเข็มขัดจงฟังบัญญัติให้ดี
ไป
ไป ไม่กลับมาเลยเมืองกลวยเดินลาก
น้ำค้างครับ
เสียค่ะ
นี่
เขาไปฟังเวอร์ชั่นไหนมาเนี่ย
เอาความรู้ให้เขาฟัง
เสียไม่เสียดายเลยนะคะ
ไม่เสียดายหรอกครับถ้าเกิดน้ำค้างไปอยู่ในกรุงเทพแล้วมีเงินอย่างผมนะน้ำค้างก็จะไม่เสียดายแบบนี้แหละเสียดายที่น้ำค้างมาอยู่บ้านทุ่งลุยลายนะสวยๆแบบนี้เนี่ยไม่น่าอยู่ที่นี่เลย หรือ
ค่ะ เสียแกล้งชมค้างหรือเปล่าคะ
เสียไม่ได้แกล้งชมครับอย่างน้ำค้างเนี่ยนะหน้าตาแบบนี้ถ้าอยู่กรุงเทพนะน้ำค้างเป็นดาราเป็นนักร้องไปถ่ายแบบขึ้นหนังสือก็ได้นะครับ
โอ้โห เสียรูปร่างแบบน้ำค้างเนี่ยเป็นสาวบ้านนอกเนี่ยไปเป็นนักร้องดาราได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นคนไปผลักดันนะยังไงก็ได้เป็นนักร้องพอจะร้องเพลงได้ไหมหรือเปล่า
อุ้ยได้ค่ะ
ฮะ ร้องได้ใช่ไหม
ค้างชอบมากเลยค่ะประกวดร้องเพลงนี่มาทุกเวทีเลยค่ะเสีย
อุ้ย ประกวดร้องเพลงด้วย
ลองเลย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวถ้างั้นลองฟังหน่อยเพื่อถ้าเกิดได้เนี่ยผมพาเข้ากรุงเทพไปเป็นนักร้องได้เลย
จริงๆนะคะเสีย
จริงครับ
อย่าค้างร้องเลยนะคะเสียตั้งใจฟังนะคะ
ลองครับ กระโถนไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะกลืนแล้ว
กลืนลงไปแล้ว
ร้องเลยนะคะ
มีเสน่ห์ซะด้วย
น้ำค้างเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
intro ค่ะ
อ๋อ
ใช่เพลงมันต้องมี intro ก่อน
เขาต้อง มีดนตรีขึ้นก่อน
ดนตรีในใจ
อ่า
ร้องเลยนะคะ
ลองเลยครับ
ไป ไม่กลับมาเลยเมืองกลวย เดินลาก
น้ำค้างครับ
เสียค่ะ
นี่
เขาไปฟังเวอร์ชั่นไหนมาเนี่ย
ขอโทษค่ะเสียคือเสลดมาติดคอไปนิดนึงค่ะ
อ๋อเสลดมาติดคออุ้ยดีนะดีนะเสลดติดคอก่อนกำลังเดินลากแล้วเมื่อกี้
ต่ออีกนิดนึงนะคะจะได้จบ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไป ขายหวย
อ๋อ
ลำล
โอ้ยู
กกา
ใจไม่ดี โอ้ยมีบอกจังหวะด้วย
แล้วหน่อยลืมน้ำเสือ อยู่ กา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  เลยไม่มาบางกรวย ปล่อยเป็นหนุ่มปทุมธาน
ไม่ต้องทักดูสิว่าจะลงยังไง
ี เดินขาย
เอ้ย
โอ้
กูไม่แปลกใจเลยทำไมไอ้บิ๊กไม่กลับบ้าน
เส้นตื้นค่ะเสีย
โอ้เส้นตื้นขำดนตรี
แล้วมาขำอะไร
ขำ
ของจังหวัด
ตอนนี้นะคุณ
ดนตรีค่ะ
โอ้โห
น้ำค้าง
พอได้ไหมคะ
พอได้ครับ
จริงนะคะ
สนใจหรือเปล่าล่ะที่อยากเข้าไปเป็นนักร้องเนี่ยผมพาไปได้นะแต่ว่าน้ำค้างต้องไปกับผมนะ ไปกับเสีย
ต้องไปกับเสียนะคะ
ใช่ ไปได้ไหมล่ะครับ
คือค้างเกิดมาเนี่ยค้างยังไม่เคยไปไหนกับผู้ชายสองต่อสองเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวโอ้
ขอบคุณพี่ซ่อน
ค้างเขินเสีย
เออ
ค่ะ
มันจะมาชนนะครับ
อ๋อค่ะ
ไปสนใจไหม
อยากไปเป็นนักร้องอยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากไปถ้าอยากไปไปได้แล้วค้างอยู่กับใครครับมีพ่อมีแม่หรือเปล่า
โอ้ยไม่มีเลยค่ะความฝันของน้องค้างนะคะอยากจะอยู่สุขสบายในกรุงเทพเลย
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นคืนนี้ตี 2เดี๋ยวมาเจอกับผมผมจะพาเข้ากรุงเทพตกลงไหม
ตกลงค่ะเสียตี 2เจอกันหลังเมนค่ะ
ไปเจอตรงไหน หลังเมนเลย
เสียจะดีเหรอครับพาเขาเข้ากรุงเทพ
เจ๊ ค้างนี่โชคดีจริงๆเลย
เดี๋ยวพาไป บอกน้ำค้างฟังอาคม เพราะพี่นิยม ยกย่อง
เสียค้างเขินนะคะ
ไปจากบ้านนอกพี่บอกน้อง
จริงๆนะคะ
ความสุขน้องจะต้องเติมเต็ม
จริงๆนะคะเสีย
จริงๆครับ
เฮ้ย
สนใจไหม
เมื่อได้ ฟังคำเสียอาคม
แต่ต้องยอมให้เสียจับหน่อยนะ
อุ้ย ไม่ได้นะคะเสีย
เสียไปจับเขาได้ไงไม่ใช่ที่แก
จับการจับจะต้องมียกเว้นสิ่งไหนนะที่ไม่จำเป็น
โอ้ย
แล้วคุณก็อย่ามาจับ
ไม่จับแล้วกันจูบนิดนึง
จูบการจูบนี่ก็สำคัญ
อะไรวะเนี่ย
เวลาคุณจะจูบฉัน
จูบก็ไม่ได้ทำไงอ่ะ
แล้วห้ามเอามือมาจับ
งั้นไม่จูบก็ได้กอดก่อน
กอดการกอดนี่ก็จำกัด แล้วคุณห้ามปลดเข็มขัดจงฟังบัญญัติให้ดี
ไป ไปกูไม่ยุ่งแล้วทำอะไรก็ไม่ได้
วันวันดูแต่ TikTok นี่
โอ้
ไปค่ะเสีย
เอาไปใช่ไหม
เมื่อได้ฟังคำเสียอาคม คงไม่ คืนคม น้ำค้าง
ดีมากจ้ะ
คงจะโชคดี มีความหวัง คืนนี้ น้ำค้างติวเข้ม
เสียไม่พูดเล่นจะขับเป็นมารับ หรือน้องอยากขับ BM
โอ้โหมีทั้งเบนทั้งบีเอ็มเลย
ตี 2 นะ
คันไหนก็ได้เสียเจอกันนะคะ
เจอกันจ้ะ
เสีย
พี่จ๋า
เสีย
ใจเหรอครับ
ความโชคดีจังเลย
เสีย ไม่เลยอ่ะ
ได้มีผัวรวยนะรีบไปเก็บเสื้อผ้าห้ามบอกใครนะ
อ้าว